จะไปทำงานนวดหรือสปาบนเรือสำราญจะต้องทำยังไงบ้าง ตอนนี้มีลูกศิษย์มาปรึกษาอาจารย์แม่ที่สถาบันเยอะมาก อาชีพ spa therapist บนเรือสำราญให้รายได้ที่สูงมาก เงินเดือนเฉลี่ยนะก็ประมาณ สี่หมื่น ถึง สองแสน เรียกได้ว่าสร้างรายได้ให้ spa therapist กันได้เป็นกอบเป็นกำเลย ปัญหามันอยู่ที่ว่าพอเรือสำราญเขารับสมัคร spa therapist ขึ้นมาเนี่ยเราไม่สามารถไปสมัครได้ เพราะ เราไม่มีใบประกาศนวด หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง เป็นเงื่อนไขหนึ่งเลยนะของการรับสมัคร spa therapist บนเรือสำราญ และเป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่สุด เราจะต้องจบหลักสูตรความงาม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง หรือหลักสูตรนวด หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ก็อย่างเช่น นวดไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง นวดอโรมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง และสิ่งที่สำคัญนะ ต้องจบจากสถาบันที่เขารับรองถูกต้องด้วย เพราะใบประกาศของเราต้องถูกต้อง สามารถขึ้นทะเบียนกับกรมสบสกระทรวงสาธารณสุขได้ เริ่มจากตัวเราเองเลยนะ จบจากสถาบันที่ถูกต้องสี่กระทรวงรองรับ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงแรงงาน กระทรวงต่างประเทศ และเขาสามารถออกใบประกาศให้เราได้ นำใบประกาศ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงไปขึ้นทะเบียนกับกรมสบสกระทรวงสาธารณสุข หลังจากนั้นก็ไปสมัครทำงานบนเรือสำราญได้เลยค่ะ ปรึกษาเพิ่มเติมกับอาจารย์แม่ได้ค่ะ